ดูดวงรายเดือนวันที่ หนึ่งถึงสามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดวงแม่นๆ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนชีวิตและเตรียมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงสำหรับชาวราศีกันย์ทางด้านการงาน ในช่วงนี้คุณมีเกณฑ์ต้องโยกย้ายกระทันหันหรืออาจได้ไปทำงานของคนอื่นชั่วคราว เป็นช่วงที่งานของคุณจะหนักขึ้นมากๆ แต่ก็ต้องทำไปก่อนหรือในช่วงนี้ต้องระวังปัญหางานผิดพลาดกระทันหันและคุณต้องคอยเข้าไปแก้ไขปัญหาให้รวดเร็วที่สุด ทางด้านการเงินเป็นช่วงที่อาจจะมีค่าใช้จ่ายใหญ่ๆเข้ามาโดยไม่ทันตั้งตัว ซึ่งตัวคุณจะมีความเครียดเรื่องการเงินสูงขึ้นกว่าเดิมและอาจต้องนำเงินเก็บออกมาใช้จ่ายก่อน ทางด้านความรักสำหรับคนโสด คุณอาจได้เจอคนใหม่ๆจากทางออนไลน์หรือทางไกลเข้ามาได้ ความสัมพันธ์จะเป็นลักษณะคุยๆกันไปก่อน ยังไม่ได้สานสัมพันธ์กับใครที่ชัดเจน ส่วนคนที่มีคู่แล้วในช่วงนี้ต้องระวังเรื่องการทะเลาะหรือความไม่เข้าใจกัน แม้จะเป็นปัญหาที่ทำให้คนรักเขาไม่พอใจกันไปอีกนาน ทางด้านสุขภาพระวังการตกบันไดหรือตกจากที่สูง หวังว่าทุกคนจะนำคำทำนายไปเป็นแนวทางวางแผนชีวิต ควบคู่ไปกับการใช้สติ ตั้งอยู่บนความไม่ประมาท แล้วชีวิตจะราบรื่น ดวงเปิด ดวงปัง แน่นอน